คุณสารคุณและคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันตามชาวกะเหรี่ยงบ้านแม่เว่ยทะนำอุปกรณ์นี่แหละค่ะไปหาปูในลำห้วยเพื่อนำมาทำเป็นอาหารพื้นบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีวิธีการจับอย่างไรค่ะ วันนี้พี่สุชาติธรรมสอนและชาวกะเหรี่ยงบ้านแม่เว่ยทะตำบลท่าสองยางอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากชวนดิฉันออกไปหาปูตามลำห้วย สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือ ชาวกะเหรี่ยงที่นี่มีวิถีชีวิตโดยอาศัยธรรมชาติเป็นหลักค่ะ จุดหมายที่จะไปหาปูอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านค่ะ ระหว่างทางเดินผ่านบ้านเรือนของชาวกะเหรี่ยงที่ยังคงอนุรักษ์การสร้างบ้านแบบดั้งเดิมค่ะ ปูลำห้วยจะอาศัยอยู่ตามโพรงโขดหิน หรือตามกองใบไม้เน่าเปื่อยที่กองอยู่ตามลำน้ำ ส่วนรูปูชนิดนี้จะพบไม่ลึกเหมือนปูนา ชอบขุดอยู่ที่ชื้นแฉะและทางน้ำไหลค่ะ การหาปูลำห้วยของชาวบ้านที่นี่ใช้สวิงวางติดกับซอกหิน แล้วงัดก้อนหินออกทีละก้อน ปูที่อยู่ตามโพรงก็จะไหลตามน้ำออกมาเข้าสวิง แล้วจึงช้อนขึ้นค่ะ
วิธีการหา เราต้องหาทวนน้ำครับ หาทวนน้ำคือว่า เราต้องพลิกหินทีละลูกแล้วค่อยๆค่อยๆควานหานะครับประมาณนี้แล้วก็เราสวิงดักอยู่ข้างล่างแล้วก็เวลาเราพลิกหินขึ้น น้ำมันจะไหลลงมาแล้วก็ปูมันจะลอยแล้วก็สามารถเข้ามาในสวิงได้เราได้ครับ
ปูที่ได้จากลำห้วยที่ไหลผ่านหมู่บ้านบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศของที่นี่ค่ะ โดยสังเกตจากกระดองที่มีลักษณะแบนค่อนข้างนูนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขอบกระดองหยักแหลมกว่าปูนาแต่มีขนาดเล็กกว่าปูนาค่ะ
ปูในลำห้วยเนี่ย ช่วงนี้ยัง เป็นฤดูน้ำ ฤดูแล้งน้ำจะแห้งแล้วก็เราสามารถหาจับปูตามลำห้วยได้ ครับ ส่วนใหญ่ปูลำห้วยจะส่วนมากจะอาศัยอยู่ตามแนว ตามริมแล้วก็ตามหินริมน้ำแล้วก็ตามหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ประมาณนี้ครับเราต้องพลิกหินดูครับ
เมื่อได้ปูลำห้วยมาแล้ว เราก็นำกลับไปให้พี่เนาะเฮ ลงมือทำแกงและน้ำพริกปูให้กินกันค่ะ
เดบฮากิตูเดปติขยาติขบลเดชรกป ชรปบลเดโตลเดมุตา พอเดกลตี ชุลเดมุตาเจชุมุเจอิตาเจลพอรบลกลาดบลขุโด มีลเดจุลยา
พี่น้องเฮบอกว่าเมื่อได้ปูลำห้วยมาแล้ว ก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วเด็ดยอดฟักทองและผักกูดแช่น้ำไว้ ตั้งหม้อโขลกพริกแกง มีพริก เกลือ ขมิ้น กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ต้นหอม โขลกให้ละเอียด เมื่อน้ำเดือดก็ใส่พริกแกง ตามด้วยยอดฟักทอง ผักกูด และใบมะนาว รอน้ำเดือด จากนั้นจึงใส่ปูค่ะ ส่วนน้ำพริกปู เริ่มจากนำพริกมาคั่ว แล้วโขลก ใส่ต้นหอม ตะไคร้ หอมแดง และใส่เกลือ โขลกให้ละเอียดแล้วพักไว้ นำปูไปคั่วให้สุกแล้วตักออก แกะกระดอง นำตัวปูไปโขลกให้ละเอียด ปิดท้ายด้วยบีบน้ำมะกรูด ใส่ลงไปก็เป็นอันเสร็จค่ะ รสชาติของแกงปูลำห้วย ออกไปทางจืดๆ ชาวกะเหรี่ยงนิยมซดน้ำแกงร้อนๆ กินกับอาหารชนิดอื่น ส่วนน้ำพริกปู รสชาติเผ็ดนำ เปรี้ยว และเค็ม นำมาคลุกกับข้าว กินเข้ากันเป็นอย่างดีเลยค่ะ